วีรบุรุษนักรบกล้าจ่าสิบเอกศตวรรษสุจริต พร้อมทั้งปลอบบำรุงขวัญให้กับครอบครัว ซึ่งนับเป็นเกียรติอันสูงสุดของครอบครัว อย่าง ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณยายพร้อมทั้งน้องสาวและก็ภรรยานะครับได้เข้าไปทางเบื้องหน้าครับเพื่อ รับมอบเงินบำรุงขวัญนะครับโดยกองทัพ จันโทภาสผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดครับได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ พร้อมทั้งผ้าไตรพระราชทานจำนวน5 ไตรครับ
สังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปาจิตตวานิโรจันติ
รับสั่งที่ 18919 สำนักพระราชวัง 9 ธันวาคม 2500
อิมังปังสุกุลจิวรังอัสสามิกังไมหังปาปุนันติ
ได้เมตตาขึ้นชักผ้าไตรพระราชทานดังนี้ หนึ่งพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค10ธรรมยุทธเจ้าวาดวัดบึงพระราชัยพระห้าพระครูสุจิตธรรมโสพลรองเจ้าคณะอำเภอหนองพอกได้เมตตาขึ้นชักผ้าไตรพระราชทานตามลำดับขอกราบรัตนาด้วยความ
ยาวัตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน
ขอเรียนเชิญทุกท่านได้กรุณาลุกขึ้นยืนครับ
จบสองครับจบสองติดนะ วางที่ท่อนปืนครับด้านบน ครับ วางที่จิตกาธานได้เลยครับ นิมนต์ประธานสงฆ์ครับ นิมนต์ประธานสงฆ์ครับ
นั่งครับ
ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราพระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป แค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยได้มี แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย
ครับอย่างนั้นเรียนเชิญ
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับบันทึกภาพเรียบร้อยครับ
ได้อยู่เย็นเป็นสุขตราบนานเท่านาน ในนามคณะเจ้าภาพครอบครัวสุจริต ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับใน ความเมตตาความอนุเคราะห์ของท่านนายกรัฐมนตรี คณะผู้บังคับบัญชา ของกองทัพบก หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่ได้ให้เกียรติมาตั้งแต่วันไฟชนจนถึง วันนี้ ท่านนายกรัฐมนตรี